สวัสดีครับ มุ้งลวด 3 นาทีกับ VR-PRO ผมปักสุภกิจจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานมุ้งลวดจีบพ่วง Wide Span นะครับ มุ้งลวดจีบพ่วง Wide Span นะครับ ปกติจะเหมาะกับการติดตั้งสำหรับประตูที่มีความกว้างมากๆนะครับ อย่างเช่นประตูบานเฟี้ยมนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวมุ้งจีบพ่วงเองครับสามารถทำความกว้างสูงสุดได้ที่ 6 เมตรนะครับ โดยมีความกว้างพ่วงละ 1 เมตรนะครับ และความสูงสูงสุดอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ เบื้องต้นผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ บานนี้ครับเราจะทำเป็นมุ้งจีบพ่วง 3 span นะครับ นี่คือ span ที่ 1 span ที่ 2 แล้วก็ span ที่ 3 นะครับ ซึ่งในการใช้งานนะครับ มันจะสามารถใช้งานได้ 2 วิธีนะครับ ผมขอแนะนำวิธีแรกก่อนนะครับ วิธีแรกก็คือว่าผมจะแบ่งไว้ฝั่งซ้ายเนี่ย2 span นะครับ แล้วก็จะแบ่งไว้ฝั่งขวา 1 span นะครับ โดยในการใช้งานเนี่ยให้สังเกตว่าด้านบนเนี่ยครับจะมีตัว mark ตำแหน่งที่1นะครับ แล้วก็มีตัว mark ตำแหน่งที่2นะครับ เริ่มต้นการใช้งานก็คือ เริ่มจากทางฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ดึงด้านฝั่งซ้ายนะครับ span ที่ 1 ให้มาหยุดที่ตัว mark ตำแหน่งที่1นะครับ แล้วก็ span ที่ 2 มาหยุดที่ตัว mark ตำแหน่งที่2นะครับ แล้วก็ตัวด้านขวานะครับ ก็มาประกบกัน เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ในการใช้งานนะครับ เราสามารถพับเก็บไปด้านซ้ายหรือด้านขวาทั้ง 3 span เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างโดยการเก็บไปทางด้านซ้ายทั้ง 3 span ก่อนนะครับ แล้วก็ในการใช้งานจริงอะครับ เราสามารถใช้งานโดยการลากมุ้งจีบพ่วงทั้ง 3 พ่วงนะครับ พ่วงที่ 1 มาอยู่ที่จุด mark ตัวที่1นะครับ แล้วก็พ่วงที่2นะครับ มาหยุดที่จุด mark ตัวที่2นะครับ ส่วนพ่วงที่ 3 ก็วิ่งมาจนสุดนะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ซึ่งทางมุ้งลวด VR-PRO เองครับ แนะนำว่าในการใช้งานจริงเนี่ยวิธีที่ 1 จะดีกว่าก็คือแบ่งเป็นด้านซ้าย 2 พ่วง ด้านขวา 1 พ่วง เพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยจะสามารถใช้งานได้สะดวกแล้วก็ลื่นมากกว่านะครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจ ในเรื่องของมุ้งลวดนะครับ สามารถติดตามสาระดีๆจากมุ้งลวด VR-PRO ได้ทางช่องทาง Facebook YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เราขอบคุณครับ